ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปวันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่วัดหลวงปู่ชอบนะครับ พอดีวันนี้ฝนตกพอดีเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเดินทางไปทำบุญนะครับ ที่วัดหลวงปู่ชอบนะครับ ของหลวงของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ วัดป่าสมานุสรณ์นะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปสำหรับวันนี้ครับก็เดินทางไปวัด ป่าสมานุสรณ์วัดหลวงปู่ชอบตอนนี้ผมก็ผมเป็นคนในพื้นที่นะครับ พื้นที่วังสะพุงก็ถือว่าการเดินทางก็ไม่มีปัญหานะครับ สาเหตุที่จะเดินทางไปเพราะว่า จะมาทำบุญนะครับ วันนี้จะมาทำบุญ สาเหตุหลักๆคือนะครับ คือผมไปเจอพระองค์หนึ่งนะครับ ไปเจอพระไม่ใช่พระองค์หนึ่งก็คือไปเจอพระ ของหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนั่นเองนะครับ ผมไปเจอพระรุ่นแรกของหลวงปู่ชอบ ผมก็เลยอยากได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีตังค์มีอยู่ แต่มันจะเป็นต้องใช้อย่างอื่น ไม่มีตังค์ ก็เขาก็จะขายหลายหมื่นนะครับ องค์นั้นนะครับขายหลายหมื่น เป็นองค์ของ เอ่อองค์ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับ สมัยผมอยู่ป ห้า นะครับ ผมก็รู้จักกับเหรียญหลวงปู่ชอบตั้งแต่อยู่ป ห้า แล้วนะครับ เคยปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยานมา ที่วัดหลวงปู่ชอบ จากบ้านผมนะ ปั่นมาเป็นสิบกิโลนะครับ ปั่นไปกลับนะเพื่อที่จะอะไรครับมา มาเที่ยวมาเที่ยววัด แล้วก็พอมาถึงวัดก็มาอาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาบน้ำตกเสร็จขากลับแล้วก็แวะ พวกเราก็พากันแวะเพื่อนกันนี่แหละสี่ห้าคน แวะไหว้นมัสการกราบหลวงปู่ชอบพอดี ช่วงนั้นเที่ยงพอดี พอเราอาบน้ำตกกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปขึ้นไปบนกุฏิของท่าน เห็นลูกศิษย์ อุ้มท่านออกมาอยู่ แล้วก็เห็นแล้วก็ไปกราบท่านนะครับ ท่านก็จ้องมองก็เหลียวดูเราอยู่เพราะว่าเราเป็นเด็กตอนนั้นก็ ถือว่าเป็นเด็กๆเนาะอ่าท่านก็ เหมือนว่าจะให้พรอะไรอย่างนี้ด้วย เพื่อนผมเลยบอกว่า ท่านน่ะมีเหรียญหนึ่งนะมีเหรียญเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ อ่าบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลย แล้วก็คนก็นิยมเล่นหากันมากตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เลยนึกอยากได้ ว่าโอ้เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกตั้งแต่อยู่ป ห้า นะครับ พอมาอยู่ม สอง ก็ยังอยากได้อยู่นะครับ แต่ว่าเหรียญขึ้นแล้วอ่าสองหมื่นกว่าแล้วอยู่มสองโอ้สมัย สมัยยี่สิบปีก่อนนะครับ ก็ถือว่าถือว่าแพงนะไอ้สองหมื่นกว่าบาทนะ คือไม่มีปัญญาละเอาลงเอาเงินไปโรงเรียนมาละยี่สิบเราจะไปหาเงินที่ไหนสองหมื่นใช่ไหมครับเราก็คิดในใจว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะ ถ้ามีบุญวาสนาจริงๆเราก็อาจจะได้ พอดีพอดีวันนั้นน่ะ ผม พอมาถึงปัจจุบันนะครับ วันนั้นผมก็ไปที่ร้านพระแห่งหนึ่ง พอดีเขาเอาเหรียญมาให้ผมดู เขาบอก ไม่แพงหรอกสามสี่หมื่นเขาว่าอย่างนั้นผมก็ไม่มีตังค์ ผมก็เลยอธิษฐานบอกว่าหลวงพ่อ ก็ ถ้าผมซื้อได้นะอ่าผมก็จะมาทำบุญที่วัดท่านอย่างนี้นะครับจะเอาอาหารนะมาถวาย ต่อหน้ารูปท่านเลยอย่างนี้ผมก็ผมก็อธิษฐานในใจเนาะไม่ได้พูดอธิษฐานในใจ ผมก็อธิษฐานเสร็จผมก็กลับบ้านกลับบ้านไปอ้าว ต่อมาอีกสองวันผมก็ได้เงินมาซื้อได้เงินมาเช่าเหรียญนั้นนะครับแค่สองวันนะวันสองวันนะ ผมก็ได้เหรียญเหรียญนั้นแหละมาเช่านะครับใจผมมากเลยผมก็อธิษฐานก็ก็ได้เออก็หลังจากที่ หามาตลอดห้าสิบปีเต็มโอ้อันนี้จะเป็นทางไปวัดหลวงปู่ชอบนะครับตรงนี้จะเป็นทาง เป็นเข้าไปบ้านโคกมนนะครับ ผมก็เออถือว่า ท่านอาจจะมาช่วยเราก็ได้ว่าช่วงนี้ผมก็ เหมือนว่าดวงไม่ค่อยดีแหละนะครับอ่าบ้านก็แบบอาศัยบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยอ่าก็ อธิษฐานเหมือนกันว่าหลวงพ่อขอให้ช่วยด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆผมก็มีหลายองค์อยู่นะผมก็ นับถือพระอาจารย์โตพรหมรังสีพระสมเด็จผมก็มีอยู่ผมก็เก็บสะสมมาอยู่นะครับ สำหรับพระสมเด็จ ก็นับถือนะครับ แต่ในส่วนของหลวงปู่ชอบก็เป็นพระพื้นถิ่นเราเราสัมผัสมาแต่เล็กแต่น้อย เราก็ย่อมมีความผูกพันนะครับแล้วก็เราก็นับถืออยู่แล้วนะครับ ลักษณะนั้นก็ได้พอดีได้เหรียญมาผมก็เลยนี่แหละวันนี้ก็เลยวันดีแหละวันอาทิตย์ ผมก็เลย ว่าจะมาทำบุญสักหน่อยเล็กๆน้อยๆผมก็ไม่มีตังค์หรอกก็มาทำบุญเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอา อาหารมา คล้ายๆมาประเคนมาเป็นภัตตาหารอะไรอย่างเงี้ยมาถวายอย่างเงี้ยนะครับมาทำบุญด้วยมาดูวัดด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาวันนี้ วัดหลวงปู่ชอบจะมีอยู่สองวัดวัดในบ้านนะครับหรือว่าวัดบ้านโคกมนนะครับแล้วก็วัดนอกบ้านก็คือวัดป่าสมานุสรณ์นะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับอ่า จะเป็นเหรียญที่สร้างเพื่อที่จะ เอาเงินมาทำโบสถ์เรียกว่าโบสถ์น้ำของท่านนะครับเอาเอาคือเอาเงินมาหาเงิน ท่านก็อยากสร้างนะครับสร้างเหรียญรุ่นแรกนั่นแหละท่านอยากอยากท่านคือทีแรกท่านอยาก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 สร้างโบสถ์ น้ำเรียกว่าโบสถ์น้ำนะครับที่มีน้ำรอบโบสถ์นั่นแหละ ก็เลยไม่มีตังค์ก็ไม่รู้จะไปหาตังค์จากไหนนะครับหลวงปู่ชอบท่านเป็นศิษย์ของ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ รุ่นน้องของ อาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์ฟั่นถาถาจาโรนะครับก็เป็นก็เหมือนว่าอาจารย์ฟั่นก็เป็นศิษย์รุ่นพี่ ส่วนหลวงปู่ชอบก็เป็นศิษย์รุ่นน้องนะครับ เมื่อท่านเรียนร่ำเรียนวิชาอะไรมาก็ท่านก็มาอยู่ที่วัดป่าโคกมนนี่แหละอ่าวัดป่าสมานุสรณ์นี่แหละ ท่านก็อยากสร้างอ่าท่านนะครับท่านก็อยากสร้างเพราะ พอดีมีลูกอ่ามีท่านก็เลยไปหาหลวงปู่ขาว อาจารโรนี่แหละอยู่ที่แถวหนองบัวลำพูนะหลวงปู่ขาวก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นเหมือนกันไปหาหลวงปู่ขาวแล้วก็ไปพูดให้ฟังว่าอยากได้ อ่าอยากสร้างโบสถ์กลางน้ำพอดีพอดีลูกศิษย์เจ๊กอะไรนี่แหละเป็นชื่อเจ๊กอะไรนี่แหละ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวก็เลยได้ยินก็เลยเอาเรื่องนี้แหละไปไปพูดกับ คุณปิยะนะครับแล้วก็คุณเกษม ผิวงามแหละที่เคยสร้างเหรียญของหลวงปู่ฟั่นให้นะครับ รุ่นแรกปัจจุบันนี้เหรียญเหรียญละสิบล้านนะของหลวงปู่ฟั่นนะ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรเนี่ยเหรียญละสิบล้าน ถ้าเป็นเหรียญทั่วไปก็สองล้านสามล้านอย่างนี้นะครับ แต่เหรียญของหลวงปู่ชอบก็ประมาณเดี๋ยวนี้ก็อยู่ราวๆหลักแสนนะครับสวยๆก็สองแสนกว่าเดี๋ยวนี้นะเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรก ก็เลยเอาคำนี้แหละไปหาคุณปิยะและคุณเกษมผิวดีนั่นแหละก็เลย คุณเกษมก็เลยเดินทางมาที่ บ้านโคกมนนี่เลยมาหาหลวงปู่ชอบ ก็มาคุยกันเรื่องที่จะสร้างโบสถ์กลางน้ำบอกผมจะ ถ้างั้นน่ะถ้าจะสร้าง <coughs> ผมก็จะ สร้างเหรียญนะครับขออนุญาตหลวงปู่นั่นแหละพูดง่ายๆขออนุญาตหลวงปู่ชอบนะครับ ที่จะสร้างเหรียญนั่นเอง หลวงปู่ชอบก็ทีแรกก็ไม่ตกลงนะคิดก่อนนะครับ คิดอยู่ประมาณคืนหนึ่งหลวงปู่ชอบก็คิดอยู่คืนหนึ่ง อ่าคุณปิยะคุณเกษมก็นอนพักกันอยู่ที่นี่แหละวัดป่าสมานุสรณ์นี่แหละครับวัดหลวงปู่ชอบบ้านโคกมนนี่แหละ พอตกวันที่สองหลวงปู่ชอบก็เลยว่า คุณเกษมก็บอกว่าผมสร้างไม่ได้สร้างสร้างเพื่อชื่อเสียงสร้างเพื่ออะไรเพื่อไปแจกคนที่มาทำบุญอ่าเอาไปแจกคนที่มาทำบุญ อ่าหลวงปู่ชอบก็เลยเอาหลวงปู่ชอบก็เลยยอมให้สร้างนะครับ แต่ว่าคุณเกษมกับคุณปิยะน่ะ จะขอสร้างเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญด้วยนะครับเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญนั่นเอง เพื่อจะเอาไปเป็นเกียรติของวงตระกูลเพราะนั้นเหรียญทองคำ เหรียญแรกของคุณเกษมสร้างนะครับก็เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนี่แหละนะครับเป็นมีเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญแล้วก็ สร้างทั้งหมดมีเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้อเงินเนื้อทองแดงรวมประมาณ สี่พัน เหรียญ ถ้าฝาบาทก็ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญอย่างของผมนี่จะเป็นรุ่นฝาบาท ของผมนี่ ฝาบาทของผมจะอยู่มีประมาณสามร้อยเหรียญแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะผสมอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้อีกเจ็ดร้อยเหรียญนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเบ็ดเสร็จก็รวมกันประมาณ สี่พัน ก็คือ สี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นเองนะครับในส่วนของอันนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็นอนอยู่เพื่อนอนุญาตให้สร้างแล้วคุณปิยะคุณเกษมก็นอนอย่างนี้นะ ตกมาคืนหนึ่งคืนนั้นล่ะไอ้คืนที่อนุญาต มองไปบนฟ้านะครับ เห็นดวงจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นรัศมีทรงกลดออกมานะครับก็คือคุณเกษมในอัศจรรย์ใจมากโอ้โหวันนี้ มาขออนุญาตสร้างเหรียญแล้วก็ได้รับอนุญาตให้สร้างแล้วก็ พระจันทร์เต็มดวงนะครับเป็นพระจันทร์ทรงกลด ก็เลยออกแบบเหรียญเป็นรูปกลมนะครับเป็นรูปกลมพระจันทร์ทรงกลดนั่นเองก็ถือว่าอัศจรรย์ใจมากนะครับแล้วก็ศรัทธา ศรัทธาหลวงปู่ชอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลย ไปเอามวลสารของตัวเองน่ะที่เคยสร้างหลวงปู่ฟั่นอาจารโลน่ะก็คือปีกเครื่องบินนะครับ แล้วก็ พวกทองคำทองคำขาวมาผสมกับเหรียญรุ่นอัลปาก้าของหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับเพราะนั้นเหรียญรุ่นแรกที่เป็นผสมอัลปาก้าน่ะก็จะมี ปีกเครื่องบินผสมอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนเพราะว่าแกเป็นนักบินแกเป็นนักบิน อ่าคุณเกษมอะไรเป็นเป็นนักบิน ก็เลยเอาส่วนของ เนื้อโลหะหรือว่าเป็นชิ้นชิ้นส่วนนะครับมานะครับ ประมาณนี้ ก็สร้างออกมานะครับก็สร้างออกมาเป็นเหรียญของหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จัดสร้างโดยคุณเกษม คุณปิยะผิวดีนะครับอันนี้ก็ถึงบ้านโคกมนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยวัดป่าสมานุสรณ์นะครับชี้ไปแล้ว แล้วก็น่าจะเข้าเส้นนี้แหละครับทางด้านซ้ายมือขวามือนะครับ เข้าไปวัดป่าสมานุสรณ์แล้วครับตอนนี้เส้นทางเข้าวัด ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็นู่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันที่ในวัดเลยนะครับ วัดป่าวัดป่าสัมมานุสรณ์นะครับวัดบ้านโคกมนหรือว่าวัดป่านะครับ แล้วก็มาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะตรงไปที่เจดีย์ของหลวงปู่ชอบเลยนะครับ สาธุนะครับ อ่าเราเข้ามาวัดป่าครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดแล้วก็ไม่มีใครมาตรงนั้นจะมีห้องน้ำด้วย ตรงนี้จะเป็นสถานที่ จัดการแสดงจัดงานต่างๆก็เป็น ตรงด้านหน้าเราจะเห็นเจดีย์ด้านหน้าตรงนี้แหละครับจะเก็บอัฐิของ หลวงปู่ไว้นะครับแล้วก็จะมีน่าจะมีศาลาน่าจะมี ศาลากลางน้ำตรงนี้อีกนะครับก็จะมีศาลากลางน้ำตรงนี้อีกด้วยนะครับ น่าจะมีโบสถ์กลางน้ำด้วยนะครับบริเวณนี้ ก็น่าจะมีโบสถ์กลางน้ำอีกนะครับ ก็จะเห็นเป็นเจดีย์อยู่ตรงด้านนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีวัดอยู่หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะมีพระ จำพรรษาอยู่ผมเอาสังฆทานมาด้วยนะ อาจจะต้องได้กลับไปถวายอยู่วัดบ้านก็ได้นะครับ สังฆทานของผมตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ของหลวงปู่ชอบนะครับข้างในก็บรรจุอัฐิ อัฐิของท่านไว้นะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับโบสถ์น้ำตรงด้านนี้นั่นเองนะครับในส่วนของโบสถ์น้ำ ก็จะอยู่ในด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นบริเวณวัดป่าสมานุสรณ์นะครับ สวยงามนะครับไม่มีใครเลยครับตอนนี้ เราจะทำบุญได้ยังไงเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาชมกัน สวยงามครับช่วงโควิดอย่างนี้แหละครับ ครับก็จะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับ เรียกว่าโบสถ์น้ำนะครับรอบๆโบสถ์ก็จะมีน้ำอยู่นะครับ ลักษณะนี้สวยงามเลยนะครับ อืม วัดป่าสมานุสรณ์เงียบนะครับช่วงนี้ไม่มีใครเลย เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับ กุฏิพระก็ไม่มีใครนะครับ หลังผมก็จะเป็น เจดีย์นะครับที่บรรจุอัฐิธาตุของ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับผมนี่ก็ มาไหว้นะครับมาไหว้แล้วก็จะมา มาไหว้มาดูหลังจากที่ไม่ได้มานานแล้วครับ ก็ยังไงก็เก็บภาพมาให้สมาชิกได้ชมกันนี่นะครับผม ฝนรินด้วยนะครับฝนก็จะรินหน่อยหนึ่งครับ เงียบมากไม่มีใครอยู่ถ้าผมอาจจะไปที่วัดอีกวัดหนึ่งนะครับ ไปอีกวัดหนึ่งที่มีพระแล้วก็จะไปถวายสังฆทานด้วย ตรงวัดนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเก็บอธิธาตุของท่านอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้อง ของพระอาจารย์หลวงปู่ชอบฐานสโมอันนี้รวบรวมวัตถุมงคลอยู่ตรงนี้ภายในกุฏินะครับ ก็เราจะเข้าไปไหว้เพื่อนครับ สวยงามนะครับ ก็จะเป็นภายในเจดีย์นะครับ ก็สวยงามมากนะครับผม ด้านขวามือเราก็จะเป็นของหลวงปู่ชอบนะครับ อัฐิธาตุท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาของมาถวายท่านนะครับ มีกับข้าวนะครับแล้วก็มีนี่แหละ ในส่วนของ สังฆทานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไหว้ก่อนผมก็จะเอา ผ้ามาถวายท่านนะครับ ก็จะเป็น ผ้ามาถวายท่านแล้วก็ตอนนี้จะเป็นเทียน ตรงนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับที่ผมทำมาเตรียมมาจากบ้าน จะมีข้าวมีทอดปลานะครับ มีขนมหวานต่างๆผมก็จะมาถวายท่านเดี๋ยวผมตำก่อนไหว้กับข้าวเดี๋ยวผมก็จะไหว้อธิษฐานนะครับ อธิษฐานถวายกัน ตรงด้านหน้าก็จะเป็นอธิธาตุท่านนะครับตรงด้านหน้า ครับก็จะมีอธิธาตุท่านอยู่ มีเหรียญรุ่นแรกของท่านด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านที่ผมได้มานะครับผมจะไหว้วันนี้ก็จะเป็น เหรียญท่านรุ่นแรกรุ่นสองถัดมาเรื่อยๆนะครับ วัตถุมงคลของท่าน ที่จัดสร้างทั้งหมดนะครับว่ามีกี่รุ่นโอ้เยอะมากครับ ไม่หวัดไม่หวัดไม่ไหวจริงๆของหลวงปู่ชอบเราสามารถมาเทียบได้นะครับ อันนี้ของผมรุ่นนี้แหละ รุ่นนี้เลย อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษหนึ่งนะครับรุ่นนี้รุ่นพิเศษหนึ่ง ต่อมาพอสองพันห้าร้อยสิบสี่นี่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีหลายรุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่นยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับ รุ่นนี้แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นรุ่นยี่สิบเก้านะครับ สามสิบ รุ่นกลมนะครับ เยอะมากวัดบ้านโคกมนนะครับนี่นะ จะเป็นวัดบ้านเงียบมากเลย มาช่วงนี้ไม่มีใครเลยนะครับช่วงโควิดนะ ผมว่าจะมาถวายสังฆทานกันนะครับ ก็จะมาวัดนี้วัดวัดบ้านนะครับวัดบ้าน ถวายสังฆทาน พอดีผมก็มาถวายสังฆทานนี่จะเป็น เจ้าวาดเป็นเจ้าวาดเนาะรูปปัจจุบันใช่ไหมครับ
อ่า
จะเป็นเจ้าวาดของวัดบ้านป่าสมานุสรณ์วัดบ้านโคกมนใช่ไหมครับ
เป็นวัดป่าโคกหมุน
วัดป่าโคกมนเนาะอ่า
อ่าพระสมณสอนจะอยู่ทาง ทิศตะวันออก
อ๋อใช่ครับอันนี้ก็จะมาถวาย สังฆทานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะขออนุญาตกลับนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับเลยเนาะ
อ่า
ครับเดี๋ยวลากลับท่านก่อน